ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำแผนการเล่นนะครับผมในแพทใหม่นี้นะครับ ว่าทำไมมันถึงเล่นยากเหลือเกินนะครับผม อย่างแรกครับ แผนที่น่าเล่นนะครับ มีอยู่ 2 แผนครับ มี 442 แล้วก็ 343 นะครับ 442 นะครับ คือ เดี๋ยวเข้าไปดูทีมกัน 442 นี่คือแบบว่า มันต่อบอลง่ายครับ มันต่อบอลง่ายแล้วแบบมันมีช่องเยอะมากนะครับ ถ้าใครเล่น 442 อยู่แล้วจะชอบมากนะครับ คือมันมีช่องง่ายแล้วก็ต่อบอลเร็วนี่ สบายครับผม จุดเสียก็คือ ลูกเปิดมาจาก คู่แข่งนะครับ มันจะเปิดมาหน้าประตูเราอะแล้วเขาก็จะหลุดง่ายนะครับ แผนนี้ แล้วผมมีวิธีแก้การเปิดโหม่ง หลังนะครับผม จะอธิบายยังไงดีวะ 442 ข้อดีคือต่อบอลง่ายนะครับผม ทะลุช่องง่ายนะครับ ต่อบอลง่ายที่สุดในเกมนี้ณตอนนี้เลยนะครับ หรือใครจะถนัดแผนอื่น 433 อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับผม แต่ว่าผมเล่นมาทุกแผนแล้วนะครับ คือ 442 นี่สมดุลสุดแล้วครับผม บุกได้รับได้นะครับ แต่ว่า มันมีข้อเสียตรงที่เกมรับเราครับผม สมมติว่าคู่แข่งเขาเปิดบอล ข้ามหัวเรามาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแผนไหนก็ตาม หลังเราจะหลุดใช่ไหมครับ ทุกวันนี้นะ หลังเราจะหลุดนะครับ ผมมีวิธีแก้อยู่ประมาณ 2-3 อย่างครับ วิธีแก้ของผมก็คือใช้แผนนี้ครับ 343 นะครับ แล้วก็กด นี่ครับ แผนตั้งรับครับ มันเปิดบอลมา ต่อให้มันเปิดข้ามหัวเรามาไม่หลุดแน่นอนครับ ไม่หลุด หลุดยากมากครับผม ถ้าหลุดมาก็คือล้ำหน้าครับ แผนนี้นะครับคือแผนแก้การโหม่ง แก้การโยนครับไม่รู้จะใช้คำพูดไหนนะครับ ผมสมมติว่าคู่แข่งเรามันไม่ได้โยนบอลนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ 442 ครับผมต่อบอลทะลุช่องขึ้นไปเลยครับผม มาปีแล้วกด A ตัดเข้ามาอย่างนี้นะครับ ตัว C นะครับ ตัว C นี่ผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเท่าไหร่นะครับ บอลมันโด่งแล้วบอลมันมาช้านะครับ ก็เลยกดตัว A กดตัว A นี่คือเราวิ่งมาเนี่ยแล้วก็กดตัว A มันจะไซด์โค้งมาเลยนะครับผมโค้งเข้าหัวเราเลยนะ ลองไปซ้อมดูครับผม นะครับ แผนแรกคือ 4-4-2 นะครับผมคือแผนบุก แล้วก็ตั้งรับ นิดนึงนะครับ ตั้งรับ มาก จะบอกยังไงดี หลังไม่แน่นนะครับ หลังชอบรั่วครับพูดง่ายๆนะ 4-4-2 หลังรั่ว แต่โดยรวมแล้วคือแผนนี้ดีที่สุดแล้วณตอนนี้นะครับผม ส่วนแผนอื่นนะครับ 4-3-3 หรืออะไรเงี้ย 4-3-3 อ่ะ ตรงกลางเราอ่ะมันจะไม่แข็งแรงนะครับผม มันเหมือนแบบกลางรั่ว แล้วพอเขาสมมติว่าเขาใช้ลูกโด่งมาเงี้ย วิ่งตามไม่ทันครับกองหลังมันยิ่งเอออยู่นะครับผม ยิ่งตามไม่ทันใหญ่เลยนะครับ ส่วน 4-4-2 นี่มันไม่ค่อยรั่วครับผม แต่ว่ามันก็รั่วสมมติเขาเปิดบอลมาเงี้ย มันก็หลุดเหมือนกันนะครับ ผมก็อธิบายไม่ถูก แต่ผมไปเล่นให้ดูนะครับผม ส่วน 4-3-3 นะครับ นี่นะครับแผนนี้นะ มันไม่ใช่ 4-3-3 3-4-3 นะครับผม หลังแน่นมากครับ กดแบบนี้อย่างที่ผมบอกครับ นี่คือแก้การโหม่ง แก้การหลุดหลังได้นะครับผมผมใช้คำพูดไม่ถูกว่ะ แล้วก็ อะไรอ่ะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับ สมมติว่าเขาเปิดโด่งมาใช่ไหมครับ แล้วเราก็กดคืนหลังเลยครับแล้วกดตัว B ครับ มันจะโหม่งกลับเข้ามาหาประตูเราครับผม ผมลองทดสอบหลายรอบแล้วนะครับผม ไม่หลุดครับ สมมติว่าเขาโยนโด่งมาแล้วเรา จะกระโดดโหม่งเนี่ย เราอยากกระโดดโหม่งไปข้างหน้านะครับ กระโดดโหม่งไปข้างหน้า เราจะสู้เขาไม่ได้นะครับผม เราโหม่งกลับหลังเลยครับ โหม่งกลับหลังดีมากครับผม ไม่ว่าจะเป็นแผนไหนก็ตามนะ สมมติว่าเขาโยนโด่งมาอย่างเงี้ย เรากดกลับหลังไปหาผู้รักษาประตูแล้วกด B ครับ กด B ส่งไปเลยครับ เรากระโดดโหม่งได้ แทบ 100% เลยครับผม นะนี่คือวิธีที่2ที่ แก้การโหม่งนะครับ แก้การหลุดหลังนะครับ แล้วก็ ถ้าใครเล่น 4-4-2 นะครับ ผมแนะนำครับให้เล่นตามตำแหน่งครับผม โคตรดีเลยครับ ตัวไหน ก็คือตัวนี้ครับ ตำแหน่ง DM ครับ ให้อยู่ตำแหน่งนี้เท่านั้นนะครับ เมื่อก่อนผมเอามาอยู่ตำแหน่งนี้ มันไม่ดีครับผมแบบแย่งบอลก็ไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะ สังเกตไหม มันแย่งบอลไม่ได้นะครับ ตัวเนี้ยมันจะชอบอยู่ข้างหน้านะครับผมเวลาเล่นเกมจริงๆแล้วอะ สังเกตดูแล้ว มันจะอยู่ข้างหน้านะครับ ส่วนเดอะบอยมันจะมาลองหลังให้อย่างเงี้ย เหมือน 44 เหมือนแผนเนี่ย อันนี้คือ 442 Diamond นะครับผมแปลมาเป็น 41212 นะครับ จริงๆ แต่ก่อนเขาเรียกว่า 442 Diamond นะครับ แผนนี้คือ 442 คลาสสิกนะครับผม ผมก็เลยแบบลองเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้ดูดิ พอเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้ อันนี้เพราะว่าเดอะบอยมันเป็นกองกลางตัวรุกใช่ไหมครับ แต่ได้บอลตรงเนี้ยยิงจังหวะ 2 ได้ดีมากครับ ส่วนตัวเนี้ยมันจะมาลองหลังให้ครับ มาลองหลังให้โดยอัตโนมัติเลยครับ นะครับแล้วแย่งบอลก็ดีแล้วเพราะว่าตำแหน่งของมันอ่ะมันจะมาลองหลังเดอะบอยนะครับ สมมติว่าเดอะบอยหลุด แย่งบอลไม่ทันวิ่งไม่ทันละ อันนี้วิ่งสวนเลยครับ นะครับผมตำแหน่งนี้สำคัญมากเลยนะครับผมอยากให้ทุกคนเล่นมากเลยนะกองกลางตัวรับ กองกลางตัวรับอ่ะให้เล่นตำแหน่งนี้เท่านั้นนะครับผม สำหรับแผนอื่นผมยังไม่รู้นะผมยังไม่ได้ทดสอบ แต่ว่าแผน 442 อ่ะ กองกลางตัวรับให้อยู่ฝั่งขวามือครับให้อยู่ตรงนี้เลยครับโคตรดี นะครับผม เดี๋ยวต่อไปผมเข้าไปซ้อมให้ดูนะครับ เข้าตรงไหนวะลืมละ ต่อไปคือการส่งบอลเร็วนะครับ เข้าหรือยังเนี่ย นะครับผมส่งบอลเร็วอ่ะบางคนยังไม่รู้บางคนรู้แล้วก็ ดูอีกนะครับผม การส่งบอลเร็วก็คือเราส่งบอลมาปุ๊บแล้วเราก็กดต่อไปเงี้ย กด B รอไปเลยครับสมมติว่าผมจะส่งขึ้นหน้านะ ปึ๊บปึ๊บกด B รอเลย อย่างนี้ส่งไม่ตรงตัวแป๊บหนึ่งขอส่งตรงตัวก่อน เอานะครับปึ๊บ เนี่ยส่งเร็วอย่างนี้นะครับ ต่อบอลเร็วพูดง่ายๆต่อบอลเร็วครับเล่นลิงชิงบอลนะ เนี่ยต่อบอลเร็ว เนี่ยถ้าไม่ตายอยู่ตรงนี้ครับสมมติว่าเราอยู่หน้าประตูเขานะครับมี2ตัวอยู่ข้างหน้าปุ๊บ ปุ๊บต่อบอลเร็วเนี้ยหลุดครับ ลองซ้อมดูครับ เนี่ยอยู่ตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับเห็นตรงนี้ไหมมี2ตัวเนี้ย เราส่งให้ใครก็ได้ครับที่ตำแหน่งดีๆครับ กดส่งไปปุ๊บปุ๊บเอากด B อีกทีหนึ่งจะหลุดอย่างเงี้ย บางคนก็รู้แล้วนะครับผมก็ มาพูดเสริมนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ปึ๊บ หลุด นะครับผมต่อไปการยิงฟรีคิกนะครับ เดี๋ยวขอ ดูการยิงฟรีคิก การยิงฟรีคิกนะครับ มันต่างจากภาคที่แล้วมากเลยนะครับ อันนี้สามารถยิงตรงแบบพุ่งได้ แล้วก็ยิงแบบโค้งได้นะครับ เราผมยิงแบบพุ่งให้ดูเอา สักครู่นะครับ อันนี้เหลี่ยมเท้าซ้ายแล้วผมยิงแบบพุ่งให้ดูนะครับ กดลูกศร กด A เลยครึ่งหลอดนะครับปุ๊บ <laughs> อันนี้ไม่ผ่าน กด A ประมาณเลยครึ่งหลอดครับผม หลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับ กดยิงเต็มแรงไว้ก่อนเห็นไหมครับ กดยิงเต็มแรงไว้ก่อนครับอันนี้พลาด กดยิงเต็มแรงไว้นะครับปุ๊บให้มันเลยครึ่งหลอดครับปึ๊บ การยิงแบบโค้งนะครับ เดี๋ยวลองเท้าซ้ายดู การยิงแบบโค้งเราเลือกตำแหน่งเลือกลูกศรมานะครับ ขยับนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะยิงโค้งมาฝั่งขวามือครับ ผมก็ขยับลูกศรมานิดนึงนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ลูกศรนิดนึงแล้วกด A แล้วก็หมุนลูกศรมาอย่างเงี้ยปึ๊บเห็นไหมมันโค้งไหม เนี่ยเพื่อนๆอันนี้คือลูกศรตรงแล้วพอเรากดยิงปุ๊บแล้วเรากดมาอย่างเงี้ย อนาล็อกอ่ะเรากดมาเงี้ยแล้วมันก็จะโค้งให้นะครับเดี๋ยวดูนะครับ ปุ๊บ โค้งฟ้าบอันนี้ไม่โค้งอันนี้ตรง เดี๋ยวลองดู ปึ๊บ ปึ๊บบอลสายครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ อันนี้อยู่นะเอาใหม่ ต่อไปการเตะมุมนะครับเดี๋ยวผม ให้ดูคลิปนะครับ นี่นะครับการเตะมุมผมอยากให้เพื่อนๆทำแบบนี้ครับผม ปึ๊บกด A นะครับเนี่ยแล้วก็กดยิงครับกด A ยิงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใหม่ กดกลับยังไงวะ เดี๋ยวหามุมกล้องดีๆก่อน นี่เพื่อนๆมอง แป๊บนึงนะ จัดมุมก่อน เนี่ยเพื่อนๆเล็งลูกศรมาทางตรงเนี้ยตรงกลางนะครับ แล้วก็ กด A นิดนึงนะครับกด A นิดนึงปุ๊บบอลก็จะพุ่งนะครับ บอลก็จะพุ่งมาแล้วเราก็กด A ยิงเลยครับแล้วก็เลือกลูกศรให้ตรงประตูนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม กด A มาครับปึ๊บ กดยิงเลยครับ เพราะ A มันจะเป็นการพุ่งนะครับผม ต่อไปเรื่องอะไรวะ เดี๋ยวผมไปเล่นออนไลน์ให้ดูนะครับ ผมไม่ได้เขียนสคริปต์มา ผมพูดสดๆผมก็เลยงงๆหน่อยนะครับ เอาละครับ เล่นออนไลน์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ T5 นะครับ หรือว่า tier 5นะครับ นี่ครับ การดู tier อยู่ตรงนี้นะครับหมาเห่า ตอนนี้ผมอยู่ tier 5นะครับ ผมชนะมา 5 นัดรวดนะครับ ตำแหน่งของผมก็ที่ 1 อยู่นะครับ ตอนนี้ 70,000 กว่าคะแนนนะครับ มาเล่นออนไลน์ให้ดูเลยครับผม คู่แข่งเราก็ 4-4-2 เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูการเล่นของผมนะครับ ดูคู่แข่งว่าเขาจะ พูดยังไม่ทันขาดคำ กดประตูวิ่งออกมา ผมลืมบอกว่าเทคนิคที่ 3 คือกดประตูวิ่งออกมาเลยนะครับ ปึ๊บ การจ่ายบอลนี้กดอยากให้กดตัว B นิดเดียวนะครับ แล้วก็เลือกทิศทางครับ เนี่ยเขาเปิดมาแล้วครับ เมื่อกี้ผมกด B เนี่ยนะ เปิดยาวมั้ง น่าจะล้ำหน้านะลูกนี้นะ นานไง ล้ำหน้าบ่อยมากครับ เกมนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ เกือบ ยังไม่ได้บุกเขาเลยนะครับ นี่ผมกดตัว A นะ ให้บอลมันพุ่งครับ พยายามต่อบอล เนี่ยต่อบอลเร็วนะครับ เดี๋ยวดูการเปิดมุมของผมนะครับ เลือกลูกศรมาครับ กด A นิดนึงครับ เหมือนเขาวิ่งมาดักนะครับเนี่ย มาแล้วไง เนี่ยวิ่งอย่างนี้วิ่งตามเขาไม่ทันนะครับ แต่ส่วนมากหลายคน ก็จะเสียบเลยนะครับ แต่ผมขอตั้งใจเล่นก่อนนะครับ โอ้โหเรียบร้อยเลย มา มัวแต่โม้อยู่ตั้งนานนะครับ ยิงคืนได้ทันควันครับ เนี่ยเพื่อนๆทุกคนก็จะเจอปัญหาแบบนี้ใช่ไหมครับ การเปิดโยนนะครับ เนี่ยผมกดลูกศรกลับนะ เห็นไหมมันมงกลับหลังแล้วเห็นไหม อย่างนี้แก้ปัญหาได้ครับ โอ้โหต่อบอลแป๊บหนึ่ง ขอตั้งเกมก่อน เนี่ยครับเห็นไหมเพื่อนๆรับหน้า ต่อบอลเร็วครับ ลดหลัง เฮ้ยกูว่าแล้วเกือบเข้า แบบว่าเกมนี้แบบว่ามันเหมือนมันวิ่งช้านะครับ พอเราชินกับแพทเก่านะครับ พอแพทใหม่มาเราก็ ต้องมาเริ่มใหม่หมดเลยนะครับ การเปลี่ยนตัวเปลี่ยนได้5คนนะครับ ขอตั้งเกมหน่อยสิ เนี่ยเห็นไหมครับ ไอ้ฟามินโญนะครับ เรียบร้อยครับผม เห็นไหมครับฟามินโญมันจะวิ่งมาซ้อน เดอะบอยข้างหลังนะครับ วิ่งตัดบอลเพราะว่า มันเป็นกองกลางตัวรับครับผม นี่เอาประตูวิ่งออกมาเลยนะครับ กด C แช่ไว้เลย เข้าไหมเนี่ย กดชิปนิ่งๆเลยนะครับ มาลุยกันต่อครับ เขาจะเปิดตัดเข้ามา ผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่า ไอ้การกระโดดมงอ่ะ ให้กดตัว B นิดเดียวนะครับ สมมติว่าบอลใกล้จากเนี้ย อันนี้กดกลับหลัง เห็นไหม มันจะมงกลับหลังแล้วครับ เกมนี้2รอบแล้วนะผมโหม่งกลับหลังนะ ได้ผลทั้ง2รอบเลยนะ ต่อบอลเร็วฟ้า ต่อบอลอะไรครับเนี่ย น่ะเห็นไหมครับกองกลางตัวรับมันจะตัดบอลได้เลยเห็นไหมครับ เนี่ยมองกลับหลัง นี่คือการแก้การหม่งนะครับผมคือหม่งกลับหลังอย่างเดียวครับ นะครับผม ตอนนี้ผมก็ เล่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมชนะ6ตารวดนะครับ ผมอยู่ tier 5แล้วครับตอนนี้โคตรดีใจ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าไม่เข้าใจผมก็กราบขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ